นี่เป็นภาพฝรั่งใบสีแดงผลสีแดงเนื้อสีแดงที่ปลูกไว้ประมาณ 1,000 กว่าต้น ในพื้นที่ 3 ไร่กว่าๆภายในสวนเกษตรดีดีฟาร์มยโสธรตั้งอยู่เลขที่ 197 หมู่ 5 บ้านขั้นไดใหญ่ ตำบลขั้นไดใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรโดยเจ้าของสวนได้ปรับพื้นที่ประมาณ 3 ไร่กว่าๆมาปลูกฝรั่งต้นสีแดงผลสีแดงเนื้อสีแดงประมาณ 1,000 กว่าต้น และพืชผลชนิดอื่นๆร่วมด้วย ซึ่งฝรั่งที่ปลูกนั้นสามารถเจริญเติบโตให้ผลผลิตที่ดี โดยนางสาววงเดือนน้ำรัก เจ้าของสวนเกษตรดีดีฟาร์มยโสธรได้กล่าวว่า ก่อนหน้านี้ตนเองนั้นทำงานเป็นลูกจ้างในสถานประกอบการ และก็ได้ตัดสินใจลาออกจากงาน มาปรับพื้นที่จำนวน 3 ไร่กว่าๆที่ก่อนหน้านี้ปลูกต้นยูคาลิปตัสปรับเปลี่ยนมาทำเป็นสวนเกษตรไม้ผล โดยเน้นปลูกฝรั่งไส้แดง โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝรั่งต้นสีแดงผลสีแดงเนื้อสีแดง นอกจากนี้ยังได้แบ่งพื้นที่บางส่วนปลูกมะละกอด้วย โดยในส่วนของฝรั่งต้นสีแดงผลสีแดงเนื้อสีแดงนี้ตนปลูกอยู่ 2,000 หลักๆ ก็คือพันธุ์แดงศรีสะเกษและแดงอโยธยาอย่างละประมาณ 500 กว่าต้น รวม 1,000 กว่าต้น โดยก่อนที่จะนำมาปลูกในแปลงนี้ได้ซื้อต้นพันธุ์มาปลูกก่อนที่บ้านไม่มาก จากนั้นเมื่อต้นพันธุ์เริ่มเจริญเติบโต ก็ทำการขยายพันธุ์ด้วยการเสียบยอด เพื่อให้ได้ต้นพันธุ์รวมจำนวนกว่า 1,000 ต้น จึงนำต้นพันธุ์มาปลูกลงไปในแปลงในพื้นที่ 3 ไร่กว่าๆที่เห็นอยู่นี้พร้อมกันทั้ง 1,000 ต้น ส่วนการปลูกก็ปลูกเหมือนฝรั่งทั่วไป โดยก่อนที่จะทำการปลูกนั้นตนก็จะทำการเตรียมดิน ให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ก่อนที่จะปลูกประมาณ 1 เดือนครึ่ง ทั้งการไถปรับแปลงปลูก และก็ขุดหลุมรองพื้นผสมปุ๋ยคอก ส่วนการดูแลก็รดน้ำให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งในระยะแรกนั้นก็จะไม่เน้นเอาผลผลิต โดยจะเน้นบำรุงลำต้นให้แข็งแรง ใช้เวลาประมาณ 7-8 เดือน จึงจะเริ่มเน้นเอาผลผลิต ซึ่งต้นที่เห็นอยู่ในสวนทั้งหมดนี้อายุประมาณ 1 ปี ซึ่งล้วนติดดอกออกผลเป็นจำนวนมาก และมีผลที่โตสมบูรณ์ นอกจากนี้ตนยังได้ทำการขยายพันธุ์ด้วยการเสียบยอดจำหน่ายอีกด้วย โดยได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากประชาชน ทั้งผลฝรั่งและต้นพันธุ์ ซึ่งขณะนี้ทางดีดีฟาร์มยโสธรได้เปิดสวนอย่างเป็นทางการ เพื่อให้ผู้ที่สนใจได้เข้ามาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อนำไปเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจทำสวนฝรั่ง หรือนำไปปรับใช้ในสวนเกษตรของตนเองต่อไปครับ
ครับหลังจากที่ปลูกแล้วได้เห็นผลผลิตได้เห็นอิหยังที่เกิดขึ้นตลอด1ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับฮอดตรงนี้ครับ
ค่ะก็คือก็ภูมิใจค่ะ เพราะว่าหนึ่งหลักก็คือ มันเป็นผลไม้ที่มีสีสันสวยงามเนาะค่ะเนาะรสชาติก็เป็นที่ชื่นพอใจแล้วค่ะ ก็คือมีรสชาติดีแล้วก็สวยงามจังซี้นะคะ
เห็นแล้วเราก็
ค่ะมีคุณค่าในตัวของเขาแม่นบ่
มีความสุข ครับครับครับ
ค่ะ ได้อยู่บ้านเนาะ ก็ได้ดูแลลูก แล้วก็มีเป็นเจ้านายตัวเองนะคะ
ครับ
ค่ะ เราก็บ่ต้องไปเข้างาน ตอกบัตรเข้างานเนาะค่ะเนาะ
อ๋อ ครับ ครับ แต่ก่อนนี่เฮ็ดหยังครับนี่
แต่ก่อนนี่เป็นพนักงานออฟฟิศนะคะ
ก็ลาออก
ก็ลาออก แล้วก็มาเริ่มเฮ็ดสวนนะคะ อันนี้เข้าปีที่ 3
ครับ
ที่มาอยู่บ้าน แต่ว่าปีแรกยังบ่ได้เฮ็ด
ครับ
เริ่มเฮ็ดปีที่ 2
ครับ
ปีที่ 2 เฮ็ดในบริเวณบ้าน ที่มีเนื้อที่ 1 ไร่นะคะ
ครับ
ก็เริ่มขยายพันธุ์มาเรื่อยๆ ค่ะ
ครับ
จนมาปีก่อนต้นที่เฮาลงปลูกอะค่ะ
ครับ
เฮาปลูกได้ปีหนึ่งเนี่ย เฮาฟอร์มต้นไว้
ครับ
ลงปลูกพร้อมกันเบิดก็คือใช้ระยะเวลาปีหนึ่งถึงจะได้ต้นประมาณนี้ค่ะ
ครับ ครับ ก็เอิ้นว่า เป็นไงครับ รู้สึกไงครับ หลังจากที่เคยเฮ็ดงานประจำ เป็นลูกจ้างเขา แล้วมาเฮ็ดไอ้สวน เฮ็ดแนวที่เจ้าของน่าจะบ่เคยเฮ็ดด้วยซ้ำมั้ง
บ่เคยเฮ็ดด้วยซ้ำค่ะ อ๋อ บ่ได้จบมาทางนี้ค่ะ ก็คือหนึ่งก็คือความรู้นะคะ
ครับ
มันก็มีหนึ่งในตำรา แล้วก็สองก็คือลงมือทำ ค่ะ
ครับ ครับ
ต้องลงมือทำค่ะ
ครับ ครับ
ทุก ก็คือมันก็จะเป็นไปของเขาเองค่ะ คือเฮาสนใจในด้านใด
ครับ
เฮาก็
ครับ
เฮาก็ฮักในด้านนั้นนะ
ครับ ท้อบ่ครับ เพราะว่ามันอาจจะต้องมีปัญหา ต้องกลัว เพราะเฮ็ดแนวเฮาบ่เคยเฮ็ดแหม มันต้องเจอปัญหา เจออุปสรรค
ก็มีบ้างค่ะ แต่ว่าก็เพื่ออนาคตนะคะเนาะ ก็มันเป็นรายได้
ครับ
ในส่วนหนึ่งที่เฮาสามารถเฮ็ดได้จริงสินะคะ
ครับ แต่ว่าก็มีสูญเสียบ้างตอนแรกๆ
ก็มีสูญเสียบ้าง
อ๋อ ครับ แต่ว่าเฮาก็บืนมาจนกระทั่งฮอดมื้อนี้
ค่ะ ฮอด
มื้อนี้ก็ยิ้มได้แล้ว
ค่ะ ถือว่าไปได้ในระดับหนึ่งแล้วค่ะเนาะ
อ๋อ ครับ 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 อ้าว ถ้าพี่น้องสนใจครับ อยากจะมาศึกษาแลกเปลี่ยนมาเรียนรู้
ค่ะ
หรือว่าอยากจะมาเบิ่งสวน มาลองซิมบักสีดาแซ่บๆ นี่ครับ เพิ่นสิติดต่อได้จั่งใดครับ
ค่ะ พิกัดอยู่ติดกับ อบต. คันไดใหญ่ค่ะ
ครับ
ตำบลคันไดใหญ่ อำเภอเมืองยโสธรค่ะ
ครับ
ค่ะ เบอร์โทรนะคะเนาะ
ครับ
0846441239 ค่ะ
ครับ
ค่ะ ชื่อเดือนค่ะ
ครับ ติดต่อมาได้เนาะ สวนอีหยังครับผม
ดีดีฟาร์มยโสธรค่ะ
ฟาร์มยโสธรเนาะขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ